สวัสดีครับทุกคนมาพบกับช่างแสงวันนี้พาไปสวนสัตว์ครับ
อื ม
ผมมาอยู่ที่แรกผมไม่ได้มาขับรถนะครับผมมารับจ้าง
อืม
รถยังไม่ออกเลย
ถ่ายรูป
อ๋อถ่ายรูป
ครับผมถ่ายรูปอยู่ด้านในแล้วก็ทิ้งใบสมัครไว้
อืม อ๋อ
พอเราได้ทำได้เดือนเดียวปิด
อืมอืม
พี่ โอ้โหแบบซวยมากตอนนั้นนะ
อืม
พอปิดปุ๊บ
บอกเขามาเปิดตอนช่วงโควิดด้วยนี่
ใช่ครับ3 ปีแล้วครับเนี่ยพี่ได้แค่นี้เองครับโควิด
อืม อ๋ออืม อืม โอเคเราไปต่อครับผม
เดี๋ยวไปกัน
ไปครับอันนี้คือรถนำเที่ยวนะในสวนปางช้าง
แนะนำไปเรื่อยๆครับผม
มีกำลังไปนะ
อ๋อนี่เป็นสนามยิงปืนครับผม
ราคาไม่แพงนะครับเริ่มต้นที่ชุดละ200 300นะครับ350มีครับ500 มีครับ
อันนี้คือสนามยิง
ราคา
อืม
ปืนนะ
ที่ผมแนะนำไปนะครับก็คือราคาพร้อมปืนพร้อมยิงกันเลยครับด้านนี้นะครับปืนจริงครับผมมีผู้ฝึกสอนอยู่ด้านในครับ
อ๋อ อืม อ๋ออันนี้ก็สนามยิงปืนนะครับสำหรับท่านที่ชอบยิงปืนครับ
ด้านในปางช้างระยองครับ
ถ้าไงกินก่อน
นู่นเห็นไหมครับนี่ครับจะมีรถนำเที่ยว
ทางปางช้างระยองนะครับได้ปรับเปลี่ยนแคปชั่นใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับไว้ต้อนรับลูกค้าให้ลูกค้าได้เก็บภาพเช็คอินกันด้านในเลยครับ โซนด้านในนะครับทางขวามือนะครับก็จะเป็นโซนของน้องๆกันเลยครับได้วิ่งเล่นกว้างขวางเลยครับ ด้านในครับทางซ้ายมือนะครับก็จะเป็นกรงนกกรงหนูกรงกระต่ายนะครับเป็นบ้านเด็กลูกค้าสามารถเล่นกับสัตว์ให้อาหารสัตว์ได้ทุกจุดเลยนะครับ ที่มาใหม่ก็คือน้องยิปซีกับน้องลิซ่านะครับเป็นน้องม้าของเราครับ
อ๋อมีม้าครับมีสีมา
ได้ขี่ม้าเป็นคาวบอยกันเลยนะครับเก็บภาพกันได้รอบๆครับ
แล้วเราก็ไปชมบรรยากาศนะครับ ข้างทางนะครับที่เข้าสวนปางช้างระยองครับ ก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับ เป็นธรรมชาติดีมากเลยครับ อันนี้ครับมาเจอพวกตัวคิงคองนะครับ ตัวใหญ่นะครับที่ทางปางช้างจัดไว้ให้นะครับ
ครับ
ค่อยๆลงนะครับ วัยรุ่นค่อยๆลงนะครับข้อเท้าพลิกไม่ได้วิ่งเล่นนะครับ
นี่ครับอันนี้เป็นคิงคองนะครับคิงคองตัวใหญ่ก็จะเป็นพวกหลักกิโลนะครับแล้วก็จะมีจักรยานนะครับจักรยานสามารถปั่นได้จักรยาน ปั่นได้ครับนี่มาดูคิงคองตัวใหญ่ครับพวกเด็กๆก็จะไปถ่ายรูปแคปชั่นนะครับคิงคอง อันนี้เป็นระยองชิปฟาร์มนะครับนี่หลักกิโลเดี๋ยวให้เด็กๆไปถ่ายรูปกับคิงคองก่อนนะครับไปเลยไปเด็กๆไปคิงคองไป
หลังจากที่เราถ่ายรูปคิงคองตัวใหญ่เสร็จแล้วครับ เราก็เดินต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็น ต้นไม้ดอกซากุระนะครับ แล้วก็มีเป็นชุดแคมปิ้งนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นดอกซากุระครับ สีชมพูบานสะพรั่งเลยครับ สวยงามมากเลยครับ แล้วเราก็เดินต่อไปอันนี้เป็นร้านกาแฟของทางปางช้างนะครับ แล้วก็มีที่ถ่ายรูปนะครับ นี่ปางช้างระยอง
นี่ เดี๋ยวมารีวิวนะครับมี นี่ครับโอดินอันนี้ชื่อโอดินนะครับมาดูช้างครับ นี่มีม้าครับรถม้า มีน้องม้านะครับน้องม้าไว้ขี่นะครับนี่น้องม้าเราตัวดำเลื่อมเลยครับน้องม้า ไว้บริการให้ขี่กันนะครับนี่น้องม้าเรา มาตัดผมน้องม้านะครับนี่ อันนี้จากนครลำปางครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่อื่นต่อครับ
ส่วนตรงนี้ก็เป็นช้างนะครับ ไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ให้เอาอาหารนะครับ มาป้อนช้างครับน้องช้าง แล้วเราก็เดินมาต่อหน่อยก็เป็นน้องนกนะครับ เราไปชมน้องนกกันเลยดีกว่า
อันนี้ครับ อันนี้ครับ อันนี้เข้าไปครับ ดูนก แล้วนกเยอะมากเลย เดี๋ยวเดินชมรอบๆข้างครับของนก เรียงกันอยู่บน
น้องนกก็สวยงามมากเลยครับ
เรียงกันสวย
มีสีสันมากมายเลยนะครับ อยู่ในเกาะครับเป็นเพื่อนกันเลยครับ และเดี๋ยวเราจะพาไปชมคลิปอะไรต่อ ติดตามชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม